สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พามาดูวิธีการทำดินสอพอง แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีการทำอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดลพบุรี เราจะมาหาคำตอบที่ว่าทำไมเรียกว่าดินสอพอง และดินนี้เป็นดินชนิดไหนเอามาจากไหนกันแน่ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาติดตามไขความลับไปด้วยกันครับ นี่แหละครับก่อนอื่นเลยมารู้จักดินที่เป็นต้นกำเนิดดินสอพอง นี่แหละครับเรียกว่าดินขาวนะครับ แล้วก็รับซื้อมาจากเขตรอยต่อจังหวัดสระบุรีลพบุรีนี่แหละครับ
ดินขาว ราคามันแพงไหมป้า
อันนี้รถหนึ่ง1,000ลูก
รถละพัน
ใช่
คันขนาดไหน
เออ
10 ล้อ
ไม่ หกล้อ
หก อ๋อหกล้อ
ประมาณสี่ล้อหกล้อกลางนี่แหละค่ะ
อืมอ๋อ คันละพันอย่างนี้กี่วันหมดครับเนี่ยป้า
ใช่ ไม่กี่วันหรอกลูกรถหนึ่งมันไม่ถึง3 ตันน่ะเดี๋ยวนี้
ที่อื่นดินที่อื่นมันใช้ไม่ได้เหรอป้า
ไม่มีดินตัวนี้ลูก ป้า
เหรอ ดินสอพองป้าน้อยถ้าบีบปั๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
เป็นฟองฟูค่ะ
โอ้ย เป็นฟูจริงด้วยพองจริงด้วย ดินอื่นเป็นไหมป้า
เป็นค่ะถ้ามันจะเป็นที่ตัวดินนะคะเพราะมันเป็นกรดกับด่างผสมกัน
อ๋อ เป็นฟองเลยอ่ะ โอ้ยเจ๋งเลยนี่แหละที่มา
ครับส่วนเคล็ดลับการทำดินสอพองนั้นนะครับ ก็จะเอาน้ำเนี่ยฉีดใส่กองดินข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำนั้นจะเป็นน้ำโคลนนะครับ
ละ
ก็น้ำโคลนเนี่ย
เราก็นี่นะ
ย้ายมาใส่บ่อซีเมนต์แบบ
เอาดิน
ใช่ใช่
ดูตรงนี้เลย
นี้นะครับ ทิ้งจนกว่าตกตะกอนเอา
ใช่น้ำกับเนื้อมันมาด้วย
อ๋อ
ละมาฟังเทคนิคการทำกันบ้างครับ
กันแล้ว มานี่ละ
เราก็นี่นะเอาดิน
ใช่ใช่
ดูตรงนี้เลย
ใช่น้ำกับเนื้อมันมาด้วยกันแล้ว
อ๋อ
ผ่านตะแกรงตัวนี้นี่คือบ่อเนื้อ
อืม
อันนี้คือตะแกรงกรองอันนี้ซึ่งมีความถี่200 เมตรสิ่งพวกนี้จะลงไม่ได้
อืม
คือสิ่งสกปรก
คือเรา ละลายให้เหลือแต่เนื้อดินที่มันเป็นละเอียด
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็กรองประมาณ3 วัน กรองวันละ2 รอบเช้ากับเย็น
ครับ
เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเราก็กรองแล้วน้ำข้นพร้อมกับเนื้อจะเข้ามาอยู่ในบ่อเนื้อ2 ชั่วโมงตกตะกอน เราก็ดูดน้ำใสลงไปใหม่แล้วก็กรองเอาเนื้อดินกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อวนอยู่งั้นให้
อืม
ใช่
มันละเอียดที่สุด
ใช่ให้เนื้อดินมันขึ้นมาเพื่อที่เราจะหยอดได้อะค่ะ
อืม ครับโอ้กี่วันอะ2 วันเลยเหรอครับ
3 วันลูกกว่าเนื้อดินจะเต็มบ่อลูก
อืม
ไว
อันนี้บ่อเนื้อดินอยู่ไหนบ้างเนี่ย
นี่เพิ่งหยอดไปหมดเลยอะ เนี่ยยังไม่ถึงเห็นไหม
โอ้โฮ
ลึก
แล้วนี่ล่ะครับนี่บ่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือบ่อเนื้อเนี่ยนะ
อันนี้นะที่เราจะไปหยอด
ใช่ เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อดินอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เนี่ยเห็นไหม มันจะเนียน
เนียนมากเลย
เพราะตะแกรงมันถี่อะค่ะถ้าตะแกรงไม่ถี่สิ่งพวกนี้มันก็จะลงไปหมด
อืม นึกว่าใช้เครื่องปั้นให้มันละเอียดไม่ใช่เนาะ
ไม่ไม่
เนี่ย อ๋อ คือเอาดินใส่นี่ปั๊บแล้วก็กรองใหม่กรองใหม่กรองใหม่อย่างงี้เหรอ
ใช่ใช่เนื้อดินมันก็จะขึ้น
วน ในบ่อเนี่ยนะ
ใช่ไม่พอเราดูดน้ำใสลงมาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่ป้าดูด
อา
เนื้อดินมันก็จะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง
อืม
พอตกตะกอนเสร็จ2 ชั่วโมง เช้าเนี่ยเราไม่กรองละ
ครับ
ช่วงเย็นถึงจะดูดน้ำใสลงมากรองใหม่อีกทีหนึ่ง
ดูดน้ำใส
ใช่น้ำอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
อันนี้คือน้ำใสมาแล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะดูดน้ำใสลงมากรองใหม่อีก1 รอบ ก็เป็น 2 รอบต่อ1 วัน
อืม ครับ คือเราเอาสายยางดูดจากนี่ลงนี่ ใช่ไหม
นู่นเลยลูกสายยางนู่น เนี่ยเราจะทำให้ดู
อืม อืม
อันนี้น้ำใสแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เหมือนบ่อเนี้ย
อา
เห็นไหม
เออ
เราก็จะดูดอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อดูดน้ำใสออก
ใช่ข้างล่างมันก็จะเป็นเนื้อดินที่มันตกตะกอนอยู่
ครับ อืม
เราก็เอาน้ำข้นของอันเนี้ยเข้ามาใหม่
อืม เราตักเอาถังตักเทลงนี่เลยเหรอ
ไม่ใช้เครื่องตัวเดียวเลย
เหรอ
ใช้เครื่องปั่น แล้วก็ดูดทั้งน้ำทั้งเนื้อขึ้นมาบนนี้
เครื่องปั่นเป็นยังไงอะป้า อืม
ปลั๊กออกให้หน่อย เนี่ยค่ะเครื่องฉีดดินตัวนี้ค่ะ
อืม อ๋อ
เนี่ยมันนั่นเราก็น้ำใสออก
อืม
มันก็จะเหลือแต่เนื้อดิน
ครับ เข้าใจแล้ว ในนี้มีไหมเนี่ย
มีแต่มันอยู่ลึกเพราะป้าเพิ่งหยอดไปเมื่อเช้าเนี่ย เห็นไหม มันเพิ่งขึ้นมาหน่อยเดียว
อ๋อ ครับ
เพราะกองครั้งหนึ่งมันจะไม่ได้เนื้อดินเยอะเพราะตะแกรงตัวนี้มันละเอียด
อืม
เพราะมันจะได้แต่เนื้อดิน
แล้วป้าตักดินยังไงขึ้นมาครับเนี่ย
มือลูก
โกยขึ้นมาเลย
ใช่ใช้มือทั้งหมด
อืม
นี่แหละครับป้าก็ใช้น้ำขุ่นๆเนี่ยดูดลงไปในถังซีเมนต์บ่อปูนซีเมนต์แบบนี้แหละครับ หลังจากนั้นพอเต็มเสร็จก็รอตกตะกอนเสร็จแล้วก็ดูดเอาน้ำใสออกและเติมน้ำขุ่นเข้าไปวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยนะครับวันละ2รอบ3วันด้วยกันมันก็จะตกตะกอนเป็นโคลนเหนียวๆให้เรามาหยอดนี่แหละครับ
โอ้โหมันเนียนมากเลยอะ เหมือนครีมเลยอะ
ใช่เหมือนเนื้อครีมเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ตรงนี้นะ
จ้ะแต่ป้าขอข้าวดูก่อน
พักก่อนนะพักก่อน
พิมพ์หยอดดินตุ่มลูก
พิมพ์ยอดดินตุ่ม
จ้ะ
โอ้โห มันมี กี่รูเนี่ย
อันนี้60 ดอกลูก
อ๋อ60
จ้ะ
เอาดินใส่แล้วก็
ใช่
โอ้ทีละ60 60
ใช่
แสดงว่าสมัยก่อนก็ทำอันนี้ใช่ไหม
สมัยก่อนเลยดั้งเดิมคือเป็นกลวยมือหยอดได้ดอกเดียว
โอ
แต่ทีนี้ความต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยต้องมาพัฒนาเป็นตัวนี้
้ อืม อ๋อครับถ้าอย่างนั้น เรา ทำเลยไหม
ได้ลูกได้
เออผมก็อยากทำเหมือนกัน
นี่นะ
ก่อนอื่น
นี่แล้วก็
ตักดินใส่
ใช่
อุ้ยอุ้ย มันไม่ไหลลงเหรอ
ไม่ไหวลูก
อ๋อ แล้วก็มันจะมีตัวกดใช่ไหม
ใช่
กดลงเลยจะต้องไปที่ที่เราเตรียมไว้
ใช่ที่ป้า
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอ้โหไวมาก เสร็จแล้ว
ต้องไว ฮึบ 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 ฮึบเฮ้ย โอเค สวยไหม แม่ป้าดูออกไหมว่าเป็นมือใหม่ทำ
ดู ดูออก
โอ้ย ขออีกรอบได้ป่ะ ไม่สวยเลย ฮึบ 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 มันเหมือนจะง่ายนะ ยากมากเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวถ้างั้นเดี๋ยวลองมือ ทำมือ หนึ่งอันเท่ากับกดนี้60 อัน เออเขา
อันนี้ไวกว่า
มาเปลี่ยนนานหรือยัง
นานแล้วลูกนานแล้วเป็น10 กว่าปีแล้ว
มืออาจจะเก่งกว่าก็ได้
ลูกอ่ะ
วิธีการทำ
ป้าจะทำให้ดู
อ่ะขอหนึ่งรอบ เออ ก็
นี่นะ
อ่ะยังไงครับป้า
กดลงไป
ครับ
นี่
หนึ่งกดอ๋อ กดยกกดยกกดยก
ใช่ใช่
ดูแล้วมันง่ายกว่าเครื่องนะเนี่ยอ่ะดูผมอะ กดยก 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 กดยกอ๋อ ต้องมีเทคนิคในการยกไม่งั้นมันเอียงมันล้ม เออ อันนี้ไม่ใช่สมาธิมากกว่า
จ้ะ
ใช่ไหมป้า
จ้ะ
เดี๋ยวขอเติมดินผมหน่อยครับ เออแต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เครื่องมันไวกว่าจริงๆแหละ
ใช่
เขาเปลี่ยนมากี่ปีแล้วครับแบบนี้
เป็น10 ปีแล้วลูก
โอ้โหพอค้นพบเครื่องนี้ก็แบบเปลี่ยนเลยไม่ทำมือเลยเพราะว่าได้ผลผลิตที่ไวกว่า
ใช่ ใช่
กดยก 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 โอ้โหขี้เหร่กว่าเครื่องเยอะเลย <laughs> โอ้โหคงจะไม่รอดแล้ววันนี้งานฝีมือผมอ่ะถ้างั้นก็แสดงว่าแต่ละวันเนี่ยทำแบบนี้
จ้ะ
เป็นตันๆเลย
จ้ะ
แล้วตากกี่วันครับถึงได้
สองแดดถึงจะแห้ง
สองแดดแล้วก็มาชั่งกิโลแบบนี้
ใช่
ถุงกิโลครับป้า
ถุงหนึ่ง10 โลค่ะ
10 โล
แต่เราชั่งประมาณ10 โล2 ขีดกันกิโลเขาขาด
ครับโอ้แสดงโอ้นี่ขายไม่ออกเหรอครับเนี่ย
อันนี้เขาสั่งไว้แล้วลูกพรุ่งนี้จะมาขึ้น
เอาเหรอ อุ้ยแสดงว่ามีคิวรอเป็นตันๆไหมช่วงนี้
ใช่เป็น10 ตันนะลูก
10 ตัน
ใช่
กี่วันกว่าทำเสร็จ10 ตันเนี่ย
ประมาณครึ่งเดือนน่ะลูก 10ตัน
ครึ่งเดือนอ่ะวันนี้ผมช่วยสัก10 โล อ่ะ
<laughs>
กดยกกดยกกดยก กดยก นี่ผลิตภัณฑ์ของป้าน้อยทำมาจากดินสอพองเหมือนกัน
ใช่
เออนี่คือสั่งทางกลุ่มใช่ไหมครับในการทำ
ใช่ค่ะ
เออ เป็นของชำร่วยได้หลายอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ในฉลอมเหรอเขาเรียกว่าฉลอมแล้วก็มีอะไรอีกนี่
จ้ะ
มีลิงด้วยเป็นสัญลักษณ์ของลพบุรีใช่ไหมครับและอยู่ใน
ใช่จ้ะ
มือป้านี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือตัวธนาคารลูกอันนี้ไว้พอกหน้าขัดตัวได้
แบบนี้เออแต่คนละอย่างกันนี่ผสมธนาคารมาแล้ว
ใช่ จ้ะ จ้ะ
หรือจะสั่งซื้อนี่เป็นตันๆก็มีขายเหมือนกันก็น้อยเออถ้าเผื่อใครสนใจ
จ้ะ
อยากจะมาชมแล้วก็ลงมือทำแบบผมได้ไหม
ได้ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับ
0860136428
หรือตั้งพิกัดมาที่
กลุ่มผู้ผลิตดินสอพองค่ะ
จอดหน้าบ้านป้าน้อยเลยโอ้โหอย่างนี้แม่ลองใช้สักห่อได้ไหมป้าเผื่อน่าจะใส
ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
แหมใครสนใจก็โทรเลยนะครับ รับไปขายได้เลยช่วงนี้สงกรานต์ราคาอาจจะแพงหน่อยนะครับ ตอนนี้ออเดอร์รอจ่อคิวอยู่แล้วครับ ใครสั่งตอนนี้ก็ต้องรอนานหน่อยนะฮะ